สวัสดีค่ะ เรามาเช็คดวงกันนะคะว่าภายใน 5 วัน 7 วัน ไม่เกิน 15 วันหลังจากคุณดูคลิปนี้ เรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ขอให้ไพ่เทพสังหรณ์เปิดดวงชะตาคุณออกมานะคะ อาจารย์ขอเลือกไพ่มาให้คุณสัก 6 ใบนะคะ เรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ 6 ใบนะคะ ลุ้นกันได้เลยค่ะ ไพ่เป็นไกด์ไลน์นำทางชีวิตคุณได้นะคะ ขอให้เชื่อมั่นศรัทธาในไพ่ เรื่องราวดีๆ มหัศจรรย์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณและเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนจากพลังงานไพ่เทพสังหรณ์ค่ะ ใบที่ 1 นะคะ บอกว่าลงหลักปักฐานนะคะ ก็แปลว่าคุณจะมีความมั่นคงในชีวิต มีบ้านนะ มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง มีธุรกิจหน้าที่การงานที่มั่นคง โดยเฉพาะใครที่ตั้งศาลอย่าลืมนะคะ เมื่อเราตั้งศาลแล้วเราจะต้องประพฤติปฏิบัติเป็นกิจวัตรเลยกราบไหว้บูชาอย่าบกพร่องนะคะ มีแต่สิ่งดีจะเกิดขึ้นกับท่านนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้ตั้งศาลก็ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนมากการตั้งศาลจะตั้งเฉพาะคนที่หนึ่งทำธุรกิจนะคะ บ้านเล็กๆที่ไม่ได้ทำการค้าเป็นบ้านอยู่อาศัยก็จริงๆก็ไม่นิยมนะคะ เพราะว่าถ้าเราตั้งศาลเนี่ยก็คือเราจะต้องมีเวลาจริงๆในการกราบไหว้บูชาไม่ใช่ตั้งแล้วไม่ได้ดูแลไม่ใช่นะคะ อันนั้นนะโอเค พลังงานใบถัดไปค่ะไพ่บอกว่ายังไงนะคะไพ่บอกว่าอิทธิพลคนสีเทานะท่านอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนมีอิทธิพลก็ได้ แต่นั่นแหละค่ะ การเข้าไปยุ่งเกี่ยวมันไม่ได้แปลว่ามีปัญหานะคะ อาจจะแปลว่าคนมีอิทธิพล คนมีหน้าที่การงานคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตอาจจะเป็นแบ็คที่ดีนำพาให้ท่านประสบความสำเร็จในเรื่องงานก็ได้ การที่เรามีสังคมการที่เรารู้จักกับคนที่เขาโด่งดังหรือเขามีชื่อเสียง มันก็จะเหมือนกับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไต่เต้าชีวิตเราอะไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ใช่ว่าคนที่มีอิทธิพลสีเทาเขาจะทำอะไรไม่ดีนะคะ บางครั้งคำว่าธุรกิจสีเทาเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่หุ้นหวยปล่อยกู้ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายนะคะ ประมาณนั้นที่อาจารย์เห็นไม่ได้แปลเสียนะคะ พลังงานใบถัดไปค่ะที่ท่านจะเจอนะ ท่านได้ไพ่บอกว่า โอ้โห เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งค่ะนะคะ พลังงานเทพกวนอูนะคะใครรับราชการทหารตำรวจหรือเรื่องของกฎหมายเนี่ยดีมากๆ แต่อาชีพอื่นก็ได้นะคะ ถือว่าไปไหว้ขอพรกับเทพกวนอูได้ ท่านจะประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ขึ้นตำแหน่งใหญ่ ๆ ในหน้าที่การงานหรือท่านมีธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจของท่านจะขยับขยายเติบโตประสบความสำเร็จร่ำรวยได้นะคะ พลังงานใบถัดไปนะคะ เล่นใหญ่ไฟกระพริบ ก็หมายถึงเนี่ยแหละค่ะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นี่แหละนะคะ คนเราบางครั้งไม่ใช่ว่าถ้าเราไม่มีแรงผลักดันหรือไม่มี passion ในการใช้ชีวิต มีความแบบไปเรื่อยๆ เราก็จะอยู่แบบเรื่อยๆ นั่นแหละ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีเป้าหมายสูง ฝันสูง แต่ทำแบบเป็นขั้นเป็นตอน การใช้ชีวิตที่มีเป้าหมาย แล้วก็ทำตามความฝัน คุณจะประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่นะคะสำหรับท่านที่เข้ามาเห็นดวง ได้ฟังดวงวันนี้รับรองเลยว่าคุณจะไปถึงจุดที่แม้กระทั่งคุณก็ยังคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่มันเป็นไปได้ชีวิตคนเราไม่แน่นอนนะคะ ใช่ตอนนี้เรายังไม่ได้ success ถึงขนาดนั้น แต่อนาคตถ้าเราคิดว่าสักวันเราจะได้เราจะไปถึงดวงดาวในจุดที่เราฝันคุณทำได้ค่ะ พลังงานใบถัดไป โอ้โห ดีมากๆเลยค่ะ คุณจะเจอคู่ครองที่เป็นคู่แท้นะคะสามารถใช้ชีวิตมีความสุขเข้าประตูวิวาห์นะคะไปถึงการมั่นหมายแต่งงานนั่นเองคบกันแบบเปิดเผยนะคะมีหน้ามีตาในสังคมละแบบนี้นะคะไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าสุกเอาเผากินเนาะคือการใช้ชีวิตคู่ที่แบบเปิดตัวจริงๆ ที่คนในสังคมรับทราบได้รับเกียรตินั่นเองนะคะซึ่งเป็นความภาคภูมิใจโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะถ้ามีคู่แล้วได้แต่งงานก็จะเป็นเกียรติในตัวเองมากๆอะไรประมาณนั้นนะคะ พลังงานใบถัดไปค่ะไพ่บอกว่ายังไงนะคะไพ่บอกว่าอันนี้แปลจากภาพนะคะ เห็นชูชกไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะคุณบูชาชูชกได้ ชูชกเนี่ยตามตำนานจะเป็นเหมือนกับการขอนะคะ การขอ เพราะฉะนั้นบูชาชูชกเวลาเราเข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่ เข้าพบลูกค้า ใครบูชาชูชกนะ คุณขอได้ทุกสิ่งที่คุณปรารถนา ขอพรขอโชคลาภอย่างเงี้ยเหมาะมากๆนะคะ เวลาเราเดือดร้อนนะคะไพ่บอกเลยว่าลองดูนะคะ บางสถานที่ที่เป็นวัดอาจารย์ไม่แน่ใจว่าวัดไหนบ้างเขาจะมีนะคะ บูชาชูชก มันเป็นตำนานเหมือนกันนะคะกันหาชาลีนะคะพระเวสสันดรได้ให้กันหาชาลีกับชูชกอะนะคะ นี่แหละคือพรอันยิ่งใหญ่นะคะที่ท่านจะได้รับ ท่านจะได้อะไรหลายๆอย่างที่ท่านปรารถนาสำหรับคนที่มาเห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้ท่านจงประสบความสำเร็จดวงเปิดฟ้าเปิดให้ท่านแล้ว success ในทุกด้านที่ปรารถนาโชคดีค่ะ